สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอ่วที่ไหนกันยังมาฮู้เตอครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ พอขับรถมาสักพักเราก็จะเจอกับน้องควายนี่เลยครับ เต็มอยู่เต็มถนนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ จริงๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับที่เป็นธรรมชาติ ส่วนทางด้านขวามือของเรานี่ก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับ มีลานกางตรงกางเต็นท์ด้วยครับ แต่ผมไม่ได้แวะนะครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปหาอะไรกินกันข้างหน้าเลยครับ เส้นทางแถบนี้ยังเป็นเส้นทางแบบที่เป็นธรรมชาติ เป็นป่า เป็นเขาอะไร อากาศเย็นสบายครับผม จริงๆมาแบบนี้ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับ เปิดกระจกก็ได้ครับ อากาศก็เย็นดีครับ เส้นทางเส้นนี้ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะครับ เวลาฝนตกมาถนนก็จะลื่นนะครับ ถนนเส้นนี้ ก็เวลาใครไปใครมาก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรนี่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันครับ ถ้าฝนตกนะครับ แต่พอดีว่าวันนี้เรามาฝนไม่ตกนะครับ พอผ่านมาสักพักหนึ่งทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นหมู่บ้านแม่ปิงนะครับ อำเภอปายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันข้างหน้านี่นะครับ ไม่รู้จะมีอะไรกินหรือเปล่า ไปไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปายกันที่เรียบร้อยนะครับ เจอร้านไก่ย่างครับ นี่
เอาเลย
ไก่ย่างส้มตำ เดี๋ยวมากินไก่ย่างส้มตำดีกว่า เหมือนแนวอะไรไหมครับ
เอาจากกินไก่ย่างผมชอบกินไก่ย่างไปไหนผมก็กินไก่ย่าง
ไก่ย่างใช่ไหมครับ เอาอะไรบ้าง
อ่าส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าเลยนะ
ฉลา
กินปลาร้าด้วยเหรอ
ฉลาลำพูนโสด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องก่อนโอ้โห
โอ้โห
จะ
นี่เร็ว
สั่งสั่งหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
มีเป็นส้มตำกับยำอะค่ะ
อ๋อ
ส้มตำกับยำ
แล้วก็มีปิ้งย่าง
ครับ อ๋อได้
อืม
ค่ะแต่ปลาดุกนี้เราสามารถนำมาเป็นอ่าเอามาทำเป็นลาบปลาดุกให้ได้ค่ะ
ครับ เอาละลาบปลาดุกไหม
ครับ ได้ได้ได้
ลุงพูนจะกินส้มตำอะไรสั่งได้เลยไหมครับ
อ่า
ค่ะได้เลยค่ะ
ลาบปลาดุก
สั่งได้
ส้มตำปูปลาร้ามีไหมครับ
อ่าได้
มีค่ะ
อ่าแล้วก็ไก่ย่างนี่ขายเป็นตัวครึ่งตัวยังไงครับ
ครับ
มีเป็นน่องไก่โครงไก่ค่ะ
อ๋อมีกาแฟกาแฟด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม
อ่ะ
เป็นกาแฟโบราณนะคะที่นี่
อ๋อกาแฟโบราณนะครับ
ครับ ลุงลุงพูนกินได้นะตาให้
ค่ะ
อ๋อหน้าตาให้ใช่ไหมครับโบราณโบราณ
เออผมรุ่นใหม่ผมอาจจะกินไม่ได้ไง
ดูกัน โอ้โหโบราณมากเลย
ได้ได้ครับ
รู้สึกว่าดีด้าเหลือกันวันนี้
ไม่ดีด้าเหนื่อยเนี่ยโอ้โหขับรถมาต้องไกลเอาอย่างนั้นดีกว่าคือส้มตำปูปลาร้า
ครับ
ค่ะ
อ่าปลาดุกนี่คือเอาไป
ลาบเนาะ
ลาบแล้วครับ
ลาบนะครับ
แล้วก็ลุงพูนเอาส้มตำอะไร
อ่าเอาเอาปูปลาร้าก็ได้ครับผมอ่ะไม่ต้องเอา
มีเป็นน่องไก่ปีกไก่
แล้วแล้ว
เยอะกินไม่เยอะครับ
เอาเอาสะเอางั้นเอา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 ไก่ย่างมาดีกว่าเอาเลือกเลือก
เอาไก่นะครับ
ไก่ย่างดูที่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูไก่ครับ
พอเอาเนื้อเนื้อสามอย่างก็พอเนื้อเดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อแล้ว
ได้ค่ะ
อ่าเนี่ยอันนี้เหรอครับปลาดุกเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะปลาดุกค่ะ
อ๋อเนี่ยอ๋อคือจะเอาไปทั้งตัวนี่คือจะไป
อ๋อ
ไปไปลาบให้
หรือว่าเอาเอาทั้งหมดหรือว่าจะ
อืม
เฉพาะตัวเดียว
เอาครึ่ง เอาตัวเดียวอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเดียวนะครับ
อันนี้ปกติตัวละสี่สิบห้าสิบค่ะ แล้วแต่ไซส์
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ลองคุณไปดูเขาทำได้นะไม่เคยเห็นนะ
ครับได้ได้ได้เดี๋ยวไปจัดเมนูแล้วไก่เอาไก่ไหน
แล้วก็เอาไก่อะไรลองคุณเลือกไก่มาเอาเป็นน่องดีกว่าไม่เอาปีกอ่ะ
ผมอยากกินตูดไก่เออ
มี มีตูด
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ตูดไม้ละสิบบาทค่ะ
ผมเอาตูดไม้หนึ่ง
เอางี้เออเอางี้ป่ะเอาตูดตูดผมก็เอาผมชอบ
เอาไหม
<laughs>
ตูดตูดตูดสาม
<laughs> ตูดแล้วก็อะไรตูดสาม
ตับเอาไหมตับเอาเปล่า
อ่าสามพอแล้วตับไม่ไม่เอา
ตับหนึ่งครับ
คูณสามต่ำหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับเอามา
พอแล้วครับผมครับ
ครับเอารวมๆมาก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขาทำปลาดุกกันครับผม
สูตรสูตรลาบหน่อยเดี๋ยวน้องจะทำให้ดูร้านอะไรเนี่ยยังไม่รู้จักร้านเลย
ครับ ครับผม เออร้าน
ท่าปายแซ่บเวอร์ค่ะ
อ่ะให้น้องก็โปรโมทอยู่ตรงไหนใช่ไหม
อ๋อเนี่ย
ก่อนถึงสะพานประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ อ
ครับ
ใช่ค่ะ
๋อ
อืม
อ่าชื่อร้านท่าปายแซ่บเวอร์ ก็คือถ้าลงมาจากเอ่อด่านนะคะ
ครับ
มันก็จะเจอหมู่บ้านแม่ปิง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหมู่บ้านท่าปายค่ะ
อ๋อแม่ปิงใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือหมู่บ้านท่าปาย
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยแม่ปิงไปก็เจอหมู่บ้านท่าปาย
โอ้โห
ค่ะ
หมู่บ้านท่าปายนะครับ
ค่ะ ก่อนถึงสะพานประวัติศาสตร์ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ห้าร้อยเมตรประว่าเอ่ออยู่ตรงนี้เองครับ
อ๋อเนี่ยมาได้เลย
ใช่ค่ะ
นะ
ชื่อร้านท่าปายแซ่บเวอร์ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูสูตรเดี๋ยวผมนั่งรอกินแล้วกัน
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปแอบขโมยสูตรเขาก่อน <laughs> โอ้ไม่ใช่นะครับ ส้มตำวันนี้กินส้มตำปูปลาร้าที่ปายครับผมโอ้โหยั่วๆกันเลยครับ
อีสานแท้ค่ะตำ
ปลาร้าหอมหอมครับปลาร้าทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองค่ะ
อืมทำหลายคนมาได้เนาะเดี๋ยว
เคี่ยวเอง
<laughs> ทำหลายคนมาได้เดี๋ยวจะตีหัวกัน
ทำคนเดียว
หอมดีครับหอมดีช่วงนี้บอกค่อยมีคนมาเอี่ยวนะครับ
ยังค่ะเงียบแบบเสาร์อาทิตย์นี่
อืม เสาร์อาทิตย์พอมีคนอยู่นะครับ
จะศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะอยู่ค่ะ
ครับได้กลิ่นมะนาวแล้วน้ำลายไหลเลยครับ <laughs> หิวหิว
ปลาเคี่ยว
ถ้าบะใส่มันก็บะลำครับผม <laughs> โอ้น้ำปลาร้าหอมมากเลยครับเนี่ยดูดูใครอยากจะมากินก็มากินได้ครับอยู่ตรงเอ่อใกล้ถึงสะพานท่าปายใช่ไหม
สามแยกโป่งน้ำพุร้อนด้วย
สามแยกโป่งน้ำพุร้อนนะครับ
มีร้าน
โป่งน้ำน้ำพุร้อนท่าปาย อืมน้ำลายไหลแล้วครับ หิวละ <laughs> โอ้หอมหอม เดี๋ยวไปดูลาบปลาดุกต่อครับผม โอ้มีพักกับด้วยครับ เดี๋ยวกับไทยเดี๋ยวกับเมืองอย่างไรนี่
ไทยแต่กับเมืองเนาะ
<laughs> นะครับ
อีสานใส่เนาะ
อ๋อว่าวอีสานในโลดครับผม
แล้วก็
<laughs> ป้าดไปหลายหลายที่หลายทางแล้วกันเลย
ตูดไก่อร่อยมากเลย
ตูด ชอบกินตูด
เฮ้ยมันอร่อยผมกินตั้งแต่เล็กมาผมว่ามันหอมดีบางคนเขาบอกว่ามันจะกลัวสาบไก่ใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผมไม่กลัวเลยผมชอบมาก
ไม่ ไอตรงสาบไก่อะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ไอตรงเนี่ยที่เป็นกระจุกน้ำมันมันอะ
เขาออกไปแล้วป่ะเนี่ยเวลาเขาทำเขาออกไหม
อันนี้ อันนี้ไม่ได้เอาออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
ว่าทำไมถึงอร่อยจังหอมหอม
นี่ไง ไอตรงนี้มันเนี่ยที่เป็นบ่อน้ำมันไอเนี่ยไขมันเนี่ย
อืม อ่ะ
บางตัวก็เหม็น บางตัวก็ไม่เหม็น แล้วแต่ครับ
อืม ดอก นั่งนั่งนั่งชิมก่อนเดี๋ยวรอลาบปลาดุกครับ
เดี๋ยวรอลาบปลาดุกเดี๋ยวผมไปดูเขาลาบปลาดุกแป๊บหนึ่งเนาะ กินก่อนเลยครับทานก่อนเลย
เราชิมก่อน ชิมชิมเนี่ยลุงพลชิมก่อนชิมครับมามามา มาชิมก่อน
ชิมครับ ไหนลองชิม
รู้สึกว่าการหนีหนีออกจากบ้านครั้งนี้เอ้ยเขาไล่ออกจากบ้านครั้งนี้ดีดีไหม
ถ้าสายฮาเห็นแบบนี้นะ โกรธหนักกว่าเดิมอีก
ไม่ต้องกลัวผมบอกในท้ายคลิปเลยลุงพูนบอกว่าลุงพูนโสดแล้วเมื่อกี้ตะโกนที่ผมได้ยิน
นะครับ
เออแต่ลุงพูนไม่ยอมถ่ายคลิปแต่ว่าผมอัดไว้ใครอยากดูนี่นะคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวผมเอาบอกลุงพูนเขาบอกโสดแล้วมาหน้าร้านส้มตำนี่แหละ
โสดแล้วใช่ไหม หน้าร้านส้มตำเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> อืม
อืมคนโดนแล้วออกจากบ้านยิ้มแย้มแจ่มใส บอกไม่ถูกอืมมันไม่เหมือน
เจอแม่คงแม่ค้าอะไรอย่างงี้อืม
อืมแม่ร้านถูกเลยนะ
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ <laughs> อ๋อเหรอ
แฟนเขาถือปืนรออยู่ข้างหลังร้านอ่ะเออกี้เห็นอยู่
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับ น้ำปลาร้าหอมมาก
หรอ แล้วตกลงนี้ลุงพล ให้ซื้อกับข้าวมาแล้วลุงพลไม่ทำให้กิน
ไม่แวะกินก่อน
อ๋อนี่เนี่ยนะ
เดี๋ยวตอนเย็น
ไม่พอใจเลยบอก
เดี๋ยวตอนเย็นทำให้กินทีเดียวครับผม
จัดเต็มนะเอออ่าตอนเย็นจัด
อยากกินอะไรจัดไปครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเมนูแซ่บๆเลยนะ
ครับ เอาอะไรดีลาบ หรือว่าอะไรดี
เออ เดี๋ยวพาไปทำที่บีบีสวยและจัดไป
ได้ครับได้ได้
นะ
แต่ตอนนี้ขอกินก่อนไม่ไหวแล้วหิวเขาเขาเรียกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับ
ไปไป
ไปเดี๋ยวไปดูเขาเอ่อลาบปลาดุก <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาไอ้นี่ ไข่ปลาดุก ที่นี่มีกิโลเหรอครับ โอ้ยจังปลาดุก <laughs> ตัวใหญ่ตัวไหนนักเอาตัวนั้นนะครับ <laughs> โอ้ไอ้เพิ่งก็มาซื้อไก่ก็ครับเนาะ
ลูกค้าประจ
<laughs> ลูกค้าประจำเลยนะครับ โอ้ อันนี้ปลาดุกเอาไปหรือยังเนี่ยครับ
ำยังค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้เอาไปแต่เนาะ อันนี้เพิ่งกำลังเตรียมครัว เตรียมครัวไอ้หรอ <laughs> เตรียมเครื่องปรุงนี่ครับ
อู้เมืองได้เนาะ
คนที่ไหนอ่ะ
หอมสุยมาแต่ไกลเลยครับ คนเชียงใหม่ครับ คน
อ๋อ
แม่ริมนี่แหละครับ
แม่ริม
ครับ แม่ริมใกล้ๆนี่เองครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล ขับไปชั่วโมงครึ่ง <laughs> อืม นี่อันนี้น้ำซุปน้ำปลาร้าโอ้โหหอมขนาดเลย
น้ำปลาร้าค่ะปลาร้าเราไว้
ปรุงเองค่ะ
คนได้นี่อีก
ซื้อไปสักถุงจ๊อกหน่อยได้ก่อนนะ
โอ้
<laughs> หอมหอม สูตรของทางร้านเนี่ยน้ำปลาร้า
ใช่ค่ะสูตรของเฟลเลอร์
ข้นๆนัวๆ
สูตรของท่าปายเฟลเลอร์
ลาบทั้งตัวเลยไม่ได้ครับ <laughs> ก้างเนาะ
มันเป็นก้างค่ะจะต้องเอานี่ดีกว่า
ครับ
แยกออกโอ้โอ้ร้อนปลาดุกร้อนๆเลย
ไข่ปลาดุกร้อนๆ กินก็ไข่มันก็พอแล้วครับ <laughs> หอมใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็มีพริกแล้วก็มี
ต้นหอมผักช
ต้นีหอมผักชีหรือว่าหอมเปิ้มเปอร์นั่นเอง
ชีไปเรื่อย
<laughs> ผักชีใบเลื่อย ทางอีสานเขาเรียกอะไรครับ
เรียกลาบค่ะ
อ่าไม่ใบเอ่อผักผักชีใบเลื่อยนะครับ
ผักแป้น
ผักแป้นเนี่ยหอมแป้นเนาะ
ผักแป้น
<laughs> ผักแป้นเนาะ
จะใส่มะนาวนะคะ
อืมดู
ทางอีสานจะลาบใส่มะนาว
ลาบใส่มะนาวนะครับ เหมือนก้อยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเอ่ออันนี้จะเป็นลาบเนาะ ถ้าก้อยจะเป็นชิ้นๆเนาะ
<laughs> ค่ะใช่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผงนัวเราจะ
ผงนัวของเรา โอ้โห ดูไข่ปลาดุกครับอืม
แล้วไข่จะโรยหน้า
ใส่เข้าไปนิดหน่อย
โอ้น้ำปลา
หอมหอม หมูเข้าแล้วนะ <laughs> หอมข้าวคั่วครับหอมหอม
หอมข้าวคั่วเนาะ ลาบอีสานค่ะจะไม่มีพริกลาบ
ไม่มีพริกลาบเหมือนทางเหนือเนาะที่เป็นแบบเครื่องเทศอะไรเงี้ยไม่มี
ค่ะไม่มีค่ะ
เรียบร้อย สงสารคนอยู่ต่างประเทศเนาะ <laughs> เขาเห็นนี่แบบน้ำลายสอเลย
โอ้ย เขาได้กินดีกว่าเรานะ
<laughs> ไปแล้วนะครับ นี่เลยโอ้โห ไปแล้วครับ ร้อน
มาดูดูดูนี่ก่อนนี่ก่อนไม่มีแล้ว
เอ้า หายไปไหนเนี่ย
สั่งใหม่ ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
โอ้ หิวจัดละสิท่า
ก็บอกแล้วอยู่กับผมต้องอดอย่างนี้แหละ
โอ้โห
อดได้ก็อดไปแล้วกินกินเต็มที่เลยนั่งนั่งนั่ง
กินก็กินเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
นั่งได้
นี่นี่นี่ชิมอันนี้นี่
อุ้ยไข่น่ากินว่ะ
ผมผมไปรออันนี้มา
มันไข่นี่มันเขียวงี้เหรอหรือว่ายังไงอ่ะมันไข่
ไข่มันไข่ปลาดุกก็เป็นสีนี้แหละครับหัวหน้า
อ่าเหรอไข่เขียวงี้นะ
ครับเขียวเนี่ยดีมันแตกใส่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ไข่ปลาดุกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
เอาอีกไหมเอาอะไรอีกไหมครับ
ไม่เอาอิ่มละเนี่ยคือลุงพูนกินแล้วลุงพูนตั้งกล้องกินกัน
ครับ
ผมอยู่กับผมกินไม่ทันแน่อะ
โอ้ เอาเลยเอาเลยกินกินเลย เอาอีกได้นะฮะ
อร่อย
สุกไก่
อืมอืมเอาเหลือลุงพูนผมสั่งมาใหม่ละ
กลัวอ้วนละสิ เดี๋ยว
อยู่กับลุงพูนนี่อ้วนแน่
กินกินแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องเป้งเห็นนี่จะโวยวายไหมเนี่ย
นี่น้ำหนักลดไปต้องเยอะนะเนี่ยต้องหลายโลนะ อยู่กับลุงพูนจะอ้วนแน่ๆเลยเนี่ยลุงพูนจะลุงพูนจะอยู่กับผมกี่ปีเนี่ย
อยู่สักสักสองปีสามปีไม่รู้อะครับ
อ่าจำไม่น่า
ดังเสร็จแล้วก็แยกไปอย่างงี้
แยกวงเออต้องต้องดังแล้วแยกวงนะอยู่กับผมนะถ้าดังแล้วอยู่กับผมไม่ให้อยู่นะต้องดังแล้วต้องแยกวง
อ๋อต้องแยกวงใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าไม่แยกอะเป็นยังไงครับ
ไม่แยกเดี๋ยวน้องแป้งมาก็ตัวใครตัวมันอ่ะ
อ๋อ
น้องแป้งแยกให้อะ มันน้องแป้งมาได้น้องแป้งแยกให้ได้อัตโนมัติเลย
ไก่อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรไปถามซ้อก่อน <laughs> ซ้อใหญ่
ตามตามน้องแป้งไม่ให้ให้โทรไปถามนางเอกสายฮานี่ว่า
อืม
เมื่อไหร่จะง้อแต่แต่ว่าตอนช่วงนี้อย่าไปสนใจนะทำเล่นตัวไว้ไม่โทรไม่คุยคุย
โทรมาก็ไม่
โทรมาไม่รับโทรมาตัดสายทิ้ง
ไม่ต้องรับเนาะ ตัดสายทิ้งเลยเหรอ
เชื่อผมผมเรียนมา
โหด โหดไปไหม
ถ้าถ้าโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ว่าไงเป็นไงล่ะ ดีไหมอะไรก็ตามบอกเข็ดยังบอกโอ้ชิวๆถ้าก็โทรมาช่วงนี้ตรงนี้นะกลัวจะโทรมาแล้วก็แบบ โทรมาเยาะเย้ยตัดสายทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวไว้สองสามวันอะให้เขา
อืม สองสามวันเนาะ
ให้เขารู้สึกว่าเราเล่นตัวแล้วให้อ้อนก่อน
เริ่มเล่นตัวแล้ว
พอเขาอ้อนเราก็แกล้งค่อยรับแล้วก็ตามตามที่เขาจะดูเราเราก็ดูเขาเลยว่าโทรมาทำไมไม่อยากกลับแล้ว
เอางั้นเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาบอกถ้าไม่พูดเพราะหรือไม่ง้อนะไม่มีทางกลับบอกงี้ไปเลย
รับรองได้ยินเสียงหวานแน่นอน
เชื่อผม แน่นอน ไม่เชื่อก็จะเชื่อนี่คือสูตรผมเรียนมา
อันนี้ออกสื่อนะ
อืม
จริงเหรอ
จริง น้องแป้งเนี่ยเป็นเงินประจำอะ
อืม
อืม
จริงไหมน้องเป้ง <laughs> คลิปออกไปออกไปนี่โดนหนักแน่อะ
ไม่โดนหรอกเชื่อผมแป้งไม่กล้าหือหรอกคนเนี้ย
อืม
อืม
จริงหรือเปล่า
จริง
ไก่อร่อยนะ
<laughs> เราแป้งมารู้เนี่ยก็ตายแน่เลยฮะจะตัดออกไหมเนี่ย
ฮะไม่จัดละ
ไม่ตัดด้วยนะ
ยาวเลย
คราวนี้บ้านแตกทั้งคู่เลย
<laughs> อืม
อร่อยไป หมดจริงๆทำเล่นไป
อืม
ข้าวเหนียวหมดส้มตำหมดลาบหมด จบ
อร่อยครับ
ที่ร้านอะไรนะแซบเวอร์ท่าปายป่ะ
แซ่บเวอร์ท่าปายครับผมใครอยากจะมากินก็มามาลองมาชิมได้ครับ
อืม อืม
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอตัวกินแล้วก็ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม
อืม
ทริปนี้ก็น่าจะ
บอก
หยุดไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันทริปหน้าแล้วกันนะครับ
อืม ให้รอดูว่า นางเอกสายฮาจะโทรมาง้อจริงไม่จริงแต่ถ้าเชื่อผมนะ
นั่นไง ครับ
ไม่มีพลาดสักราย อืม
ต้องง้อใช่ไหมครับ
เขาหาผัวใหม่หมดแล้วบางคนอ่ะ <laughs> พูดมุกเล่นของง้อของง้อ
อ๋อเอาตายแล้วทำไงดีเนี่ย อ๋อแล้วครับ
ลุงพูนหล่อเชื่อผมหล่อบนผมเนี่ยอยู่ได้ทุกคน
อืม อืม
เชื่อดิ
เอางั้นเลย
อืมเขาง้อเขาง้อ เขาไม่กล้าวิ่งมาหรอกเขาไม่มีเราคงเขาก็ร้องไห้แหละ เขาง้อแล้วแป๊บหนึ่งเขาก็แบบว่าเอ้ย ทำให้แบบให้ดูเขาเสียใจเขาอาจจะมาร้องไห้หน่อยแล้วถ้าเขาร้องไห้มาแบบ เราก็ค่อยไปหาเขาบอกเขาเราจะทำอย่างนี้นะ
เอางั้นนะรับผิดชอบด้วยนะ
พี่ อืมตัวใครตัวมันเด็ตัวผม
<laughs> ตัวใครตัวมันนะ
ผมเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> ครับไปแล้วครับ
พี่ก่อนนะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลุงพูน Channel โซกินโซแอลแถวแถวแม่ฮ่องสอนนี่แหละครับ ไปแล้วครับ
ค่ะร้านก็อยู่ตรงบ้านท่าปายนะคะปากทางสามแยกเข้าโป่งน้ำร้อนนะคะ
ครับ ครับ
ชื่อร้านท่าปายแซ่บเวอร์ค่ะ
ครับ ท่าปายแซ่บเวอร์นะครับ ใครอยากจะมาชิมก็ลองชิมดูครับ
อ่า กาแฟก็มี
กาแฟโบราณก็มี
แต่หน้าตาเจ้าของร้านไม่โบราณและ in trend มาก
อ่า <laughs>
นะครับขอบคุณมากเลยอร่อยมาก
ไปแล้วครับ
ค่ะ
หมดไม่เหลือทุกอย่างเลย
ไม่เหลือสักอย่างแล้ว
กินได้นี่กินยันจานมาแล้ว
<laughs> ครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อครับผม มุ่งหน้าสู่อำเภอปางมะผ้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ